มาอยู่เรื่อยดอก
ขอบใจหลายๆอืม
บนเป็นหยัง บนขึ้นมาเออ
ยำ ยำ
จ้าจ้าจ้า
บนมานั่งแถวนี้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพิ่นมาอยู่เรื่อยดอกเพิ่นมาจอบ
เพิ่นมาให้กำลังใจท่านหมอเนาะ
มา
มาเยี่ยมมายามอ่ะ
มา
ให้กำลังใจเพิ่น
ขึ้นไปแล้ว
ผมมีที่พึ่ง
โอ้
มาจอบมาจอบไปเรื่อย
มาจอบเนาะ แม่นแม่นแม่นไก่ตนเราอยู่ดอกเราก็อยู่กันงอด
ตนไหน บ่มีที่พึ่งเด้ลูกเมีย
เรา
33 มาลี
งวดนี้แหละเขียนว่าเจออีกก็งวดหน้าคอยเจออีกเด้อโหดงวดหือคอยเจออีกก็ เป็นห่มแล้วมั้ง เนาะว่าหันมาได้เลย
แบตก็หมด
นอนอยู่ในจังพันนอนอยู่นี่แหละบ่พัน
บ่พันยัง
อืม
นอนอยู่ในละพัน
892
นอนอยู่ในเดียวพัน
892 แล้วมันบอกว่า
พัน
เจอ
สามหวดเด้อ
เจอ
แล้ว
892เนาะผู้เฮ็ดอยู่บางกอกนั่นเนาะผู้บอกเราอยู่นี้
สิบ่เจอในเลขมา 92ก็คล้ายๆเลขอยู่แล้ว
บางกอกคือไทยเนาะ นะ โยซื้อเบิ่งจัก50,000หรือ20นี่ก็สามงวด
โอ้โต้ยป่องพันกีบจาน เอายังมา
50,000 3ปองแล้วก็
มันบ่มีเงินนี่แล้ว
ค่อยสิซื้อนี่
บ่เป็นหาเงินนี่
ชื่อแม่เดี๋ยวมันจะออกได้
ค่อยซื้อ 892 ค่อยสิซื้อนี่
4 โมงมันก็ออกแล้ว
อืม
มันก็เลยก็ใช่แฮะ
23 23 239ค่อยสิซื้อ
มันยังว่า892กับ 239
ผีบอกหนคนบอกขึ้นได้
เออ
มันจะออกเลขมาวะ
ซื้อกะซื้อกลับ
92 29แล้วก็
ผีบอกหนก็หนขึ้น
เลขควาย เลขควาย
อ้าวบอก92
มันต้อง 93 เนาะ
892 ก็เลขมา
892วันนี้เจ้าก็
892 ก็
93เนาะ
ซื้อลักกับลัก
เลขมา
เออ
7
93บอกคนบอกขึ้น 92 ก็ 91มันก็ออกเลข
791
บอก
มาเป็น91
791
นี่เป็นจำพนาบอกปีนั้นเนี่ย
คันบอก
ใช้คำน้อยเงินถามคำน้อยนี่ใช้เงิน
ก็เรียกเนาะ
สอบเด้ ใช้เงินบ่สอบนี่มีบ่เงิน
นี่ก็ใช่
มี
อืม
อย่าตัวสอบอย่าตัว มึงมีจะกีบเนาะเลย บักสอบเงิน 3,000 บาทลมตุ่มเลยตะสอบมันตรงอยากได้บ่เงินอยากได้เลขสิออกหยัง เลขเห็น ซื้อโลดคำน้อยเอ้ย เป็นอย่างไว้เลขเห็นย่องจำพนา
ใครบอก
เลขเห็น ซื้อโลด เป็นอย่าง
แล้วออกบ่
พอมันออกมันบ่ซื้อ มันซื้อเลขใหม่ๆมันมองออกเลขเห็น
โอ้ยยาพนา ยาพนาอยู่บ้านนภทันนี่
มาแล้วรถ คานมาหา
คอยไปเดียวแล้ว
คานมาหาจำพนาถึงเต่าก็มี
โอ้ยบ่ยากคันใดกาแฟเลย
ยากไปยังกันใดก็เพที่ใดก็เพ
เออ
น้ำมาจ้อย
กาแฟยังบ่ได้มีเนาะ
น้ำมาจ้อยนะ
ยังบ่ได้มีกาแฟให้ดังไผเลยเนาะ
น้ำมาจ้อย
แบบนี้มันเป็นไปได้บ่ดังซื่อๆเด้สั่น
เออ
ได้แต่ดังอะแล้ว
บ่จอยเอาเงินแล้วให้แล้วไปสิไปซื้อ
เออ
นี่ไป เท่านั้นแหละ ไป ไปได้ไหม
เออ ค่อยไปก็ได้ เท่านี่มา
บ่ จะไปนานั่น นั่น ไปนาทงไหน ทงนี้บ่
ทงนี่แหละ นี่
เนี่ย หนาวดัง
ท่านหมอมานอนอันนี้สามมื้อแล้วเนาะ
มื้อแล้วก็บ่ได้กินข้าวแพง เห็นบ่ มื้อแล้วไม่ได้กิน
โย ก็ต้องกินก่อน
นี่แหละท่านหมอเนาะ นอนบ่มีลูกหลานมานอนนำเลยบ่ท่านหมอ
บ่ นอนเดียวเดียวเลย
อ๋อ เก่งแท้ท่านหมอนอน ไผสินึ่งข้าวนึ่งน้ำมาให้กินจ้ะ
ฮะ เออ ก็เช็ดเองนี่แหละ ที่สินึ่งกินเองนี่แหละ
ยังบ่ได้กินข้าวบ่แต่เช้าวัน
กินแล้ว
ไผเอามาให้
หลาน
อันนี้
วันนี้เลยเช็ดกินเอง วันนี้มาอยู่เฮือนเนี่ย
เสียดกินเองได้ไหน นึ่งข้าวยังบ่ได้
มาข้าวนี่ก็นึ่งเป็นคือหุงสิ เออ จะง่ายอยู่
ใช้ข้าวมานะ
อยู่พุ่นแล้ว เขาบ่ทันเอามา ก็เอาเข้ามามื้อนั้น แต่บ่ทันหลายดอก เขาก็ยังน้อยเดียวเนาะ
เขาบอกว่าเขาสิเอามาให้เจ้าบ่
เออ
เขาสิไปนาแล้ว
เขาจะไปโซไปโซนเขานะ ไปโฮกไปโซนปลูกมันปลูกหยังเขาแล้ว เขาก็จะมีผู้อยู่นำเขานะ
เจ้าบ่อยากไปปลูกนำเพิ่นบ่
ไปบ่ได้แล้ว
ช่างไม้กระเท่านี่นะไป
บ่ไป จะอยู่วันนี้แหละ ยังเทื่อกะมามันวืดดอก ผู้มา มาแล้วก็นึ่งให้ แบบนี้
ปลากระไผ่
นี่นะส่ง
มาเขาก็นึ่งให้เนาะ
นึ่งให้ซอยให้ก็จะส่งแล้วก็แล้ว อย่างลงมี
คนมาคนเที่ยวไปเที่ยวมาบ่ขาดเฮือนท่านหมอนี่ป้าโธ่
ก็แม่นมีข้าวเจ้าหั่น ก็มีไฟเฮาเสพเอาก็ได้ เฮาเสพไปแล้วมันต้องเฮาทอด อยากเอากิน
ตอนเต้าคุยจ้ะ
เอาหาแล้วเอาใส่เลย
นอน
เออ ปาแล้ว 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 จะเอาใส่กลางเลย
กลางนั่นเองก็คุย
หมอ ฮะ เออ แม่นแน่เนาะ
นี่ ก่อนเท่าจะไฟ
นอนฝันดีท่านหมอว่า คืนนี้คืนที่สามเนาะ
คืนที่สอง สามแมลง
เออ สามแมลงนี่แหละ โอ้ ท่านหมอ นอนอยู่ผู้เดียว
ผู้เดียวได้
นอนผู้เดียวฝันดีครับ ท่านหมอว่า ฝันเห็นเลขเห็นเบอร์พี่น้องเอ้ย
10 คนแล้วมามื้อนี้ ไปเบอร์ 10
เข้านอนข้างในก็สบายป่ะ
สบายอยู่
อ๋อ บ่มีโคกๆ คากๆ ป่ะ
บ่ มีแต่แมงไม้มันมาตกปัง วิ่ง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 มาตกปัง แมงไม้ นี่มันถึงสังกะสี ก็กแก๊กๆ แล้วบ่มี
สมอยสมีเสีย
สมอย
อย่าว่าอย่างขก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 
ก็แค่กระชีบอกเพิ่น เป็นมาก็สิบอกไว้มาไกลมาทัดเด้อเนี่ย
อืม
ไปบนไม้รอด ขออยู่ขอเสานำ
ขออยู่ในใช้เฮือนเจ้าของ
ขออยู่ขอเสานำเพิ่นจะที่จะผ่าน
เด้ อืม ท่านหมอพี่น้อง น้ำในได้ฉันได้เข้ามา
อันใดเข้ามาบ่มีข้าวโพดแล้วก็มันเต็มนั่นก็จะได้ไปเอาอยู่องค์นั้น
พระเจ้ามาให้
ไอ้ว่ามันได้เปิดแล้วก็ เอาเท่าน้อยนั่นแหละมันต้องมีผู้มาให้ว่าวันนี้เลยก็เขาก็มาให้ดอก
อ๋อ เขาก็มาให้มานั่นแหละเนาะ บ่คิดอยากหาลูกหาเมียมาอยู่นำบ่เนี่ยนี่
โอ้ยยอมแล้ว
ยอมไหนไหน
ยอมแล้ว
คือได้ยินข่าวว่าท่านหมออยากเอาเมียมาอยู่นำว่ะ
มันยอมแล้ว บ่มีอันแต่งอันแปลงเขา
บ่แต่งแล้วรุ่นเดียวกันสิแต่งขึ้นไปเชียงตาย มาอยู่นำกันที่ซื่อนี่แล้ว เห็นอยู่เห็นกินให้กินนี่แล้ว
<laughs> มาปะ
เท่าใดยังสิอยากแต่งบ่บ่อายลูกอายหลานว่าซั่น ยังน้อยยังหนุ่มก็คือเด้
เอาอะไรโยกปะ ลูกก็ยังอยู่นะของมัน
ลูกก็ชวนลูก
ลูกปล่อยให้กองคำ ลูกสาวผู้เดียวนี่ก็ได้
ลูกก็ชวนลูกตัวลูกก็มาหาก็ได้ ลูกมาจักเทื่อแล้วของมึง
ยัง
ยังบ่ได้มาจักเทื่อ
ตะขาบไปเดินมันมาเลย ยังสิมา ยังสิมาจะแบบเบิ่งก็จะลงมาบ่มีเงินให้มัน
ยังสิมาห่วยตอนใดเด้สิมา เดี๋ยวเขาก็ไปเห็นหน้าแล้ว ฝนตกแห้งอยู่ว่าท่านหมอว่า
แห้งอยู่ไหน
เจ้าอยู่ในนี้ติ
อยู่นี่เลย
บ่เปียกหมดบ่นี่
บ่เลย แห้งแล้วหวานนี่ก็นอนอยู่นี่ ปวดโลแห้งเติบตัว
แห้งเติบอยู่แบบนี้แหละเนาะ งอนๆแงดๆแบบนี้ท่านหมอ กันยังว่ามีแขกคนเข้ามาลิ้นนำหลายอยู่
เออบ่ขาดดอก
ดีแล้วมีคนมาลิ้นมาหัวนำ ดีกว่าบ่มีคนมาลิ้นนำ ใครก็อยู่ผู้เดียวงอนๆแงดๆได้ท่านหมอเอ้ย
เออ
อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว เพิ่นมาเยี่ยมมายาม ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็บ่ทิ่มบ่ปะ
มาเยี่ยม
เพิ่นก็ยังหักแพงเด้
มันไปจัง
เพิ่นยังหักยังแพงอยู่
แพงนั่นแหละ
ไป ฮะ
เนี่ยกู
มาอีกแล้วบนยาบน
ป้า
อันยาเพิ่น
บนยา
มีฮอตยาพอ
โดย
บนมาเด้อยาพอเอ้ย
มาโดยเด็กๆมาต่อ
อ๋อยาคูมีของมาฝาก
โดย นี่
บ่ธรรมดาพี่น้องมีฮอตยาคูมาหา
โดย
ว้าว หมอแหล่มาฮอดแต่เช้าบ่
บ่จ้อย
บ่จ้อยเนาะ
เลย
โดย
มาก็หามาสักพักนี่แล้ว
โดย
อ๋อสบายดีเด้อหลวงพ่อ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
สบายดี
เลย โอ้มีหยังมาฝากลูก มาฝากท่านหมอนะ
ขนมไข่ขนมไข่
อ๋
โดย
ขนมไข่
อ ได้ขนมไข่มาฝากท่านหมอ มีฮอนน้ำโออิชิบาทในท่านหมอ
ว่าให้อันนั้นอันให้ YouTube ช่อง YouTube
โอ้
โดย
เพิ่นมาอยู่เรื่อยดอกอัน
เอา
ขอบใจ
นี้พอ
บนเป็นหยัง
หลายๆ
ยำยำมึง
บนขึ้นมา
จ้าจ้าจ้า
บนมานั่งทางนี้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพิ่นมาอยู่เรื่อยดอกเพิ่นมาจอบ
ผ่านมาให้กำลังใจท่านหมอเนาะ
มา
มาเยี่ยมมายามอ่ะ
ให้กำลังใจเพิ่น
ขึ้นไปแล้ว
บ่มีที่พึ่ง
โอ้
มาจอบมาจอบไปเรื่อย
มาจอบเนาะ แม่นแม่นแม่นไก่ตนเราอยู่ดอกเราก็อยู่กันงอด
ตนไหน บ่มีที่พึ่งเด้ลูกเมียบ่มี
เรา แม่นเราให้หลวงพ่อฟังนะแม่
เลย
ว่าพันดีนะ
ฟังรู้บน ผ่านกันนั่นแหละ
เรานั่นแหละเราก็เจ้าพันนั่นแหละ
ผ่านมันเรียกเบอร์แน่
คือเพิ่ นมีเงินเพิ่นซื้อ
50
โดย
เถอะ
มาเจอเธอ นี่
พวก หลวงพี่
ให้อยู่ดีแม่
ทำคูณหมดเลย
เอา
ให้ร่ำให้คูณ
ให้ช่อง YouTube เด้อนี่แหละ
โอ้ย
ให้ร่ำให้รวย
โดย
สาธุขอ
โดย
สว่างบาดเนาะอยู่นี่
สว่างเลย
แล้วบาดนี่แหละนอนนี่บ่หรือว่าอะไร
นอนใน
อยู่ไหน เออ
เป็นได้ออกมาอยู่นั่นจะออกมาหรือบ่
เอามื้อนี้ก็บ้ายจากหั่นเด้
ออกมาแล้ว
อ๋อ
แล้วบ้านเมืองว่าแล้วก็พร้อมไม่ดีอยู่
ก็ยังบ่ทันได้ว่ายังไม่เว้าได้
เพิ่นสิสร้างวัดใหม่
มีเวลามีโอกาสสิไปหาเพิ่นอยู่
โดย
ไปเบิ่ง
จักอยู่บ่อนใดเนาะบ่จักเฮือน
ตามทางเลย ตามทาง
ตามทางเขาบ้านใหญ่เลย
ทางเขาบ่อนใหญ่ไป แหว่ทางนี้บ่หรือว่าไปทางนี้
แว่เส้นเหนือบ่ได้แว่ได้ลงไปทางบ้านหนองโพไซนะแว่เส้นนี้
อ๋อ แวนเชนตรงไปเลย
บ่น้อยบ่ใหญ่ก็ซ้ำนี้ก็ถือโอเคแล้วเพิ่นตั้งวัดใหม่
อืม
ตั้งเอาชื่อเอาเสียงเพิ่น
อยากได้ซ้ำนี่แหละ
อืม
ได้เนาะ
เลยมี
อยากตั้งอยากตั้งวัดใหม่บ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นสร้าง เพิ่นสร้างวัดใหม่ครับ
เพิ่นอยากตั้งว่าเพิ่นอยากสร้างวัด
สร้างวัดเลย
เอาได้ยังขาดห้องน้ำอยู่บ่
หา
ฮะ
ห้องน้ำก็อยากได้หว่า
ยังขาดห้องน้ำ
ตัวใหม่
แบบติดกับแบบนี้เลย
บ่ตัวใหม่บ่เดี๋ยวนี้
เอาเห็นว่าได้ใช่ไหม
เฮ็ดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เอายังไม่เฮ็ดยังนะยังแต่มีตู้พี่ซื้อตู้มุงหญ้าซื่อ
หลวงพ่อพักอยู่หัดบ่
พัก
อ๋อ
เยอะยาอยู่นอกนี่บ่ไม่ได้อยู่บ่บ้านใหญ่
ปลูกตูบอยู่ดิ
อืม อยู่ในห้อง
เข้าช่องนี้บ่
เกี่ยวเลยอะไรนะ
เข้าช่องนี้แล้วเราก็ได้
ไปใช้
ช่องใดก็ได้นะ
หากับมาผู้เดียวว่าเหมือน
มากับเบาลีเบาลีกับ
บอกพดบอกรี
ไปลงคลิปเลย
อัน
นะก็คุยเลย
ทางน้ำบ่มึง
บ่ฮู้กันเพิ่นทั่งบ่ท่านหมอ
ทั้ง
คนน้อยก็บ่ฮู้กันในคนน้อยบ่ได้อันนั้นได้
เขาว่าทางน้ำนั่นนะ
น่าจะมั้งนางท่านทางน้ำให้ชาวแตงอ่อน
แล้วบอนทางแว่ผีภาษาหรือตัวนั้นพออยู่หันแป้นมันได้แต่เนาะ
รถถอดไทยเบิดแล้ว
อื
แต่ว่านี่เฮ็ดสวนปลูก
ม
ว่าก็โถมว่ะ
ต้นไม้
และ ดินตัวนั้นดินบอนย่าอยู่ในดินชาวบ้านบ่ได้ว่าดินชาวสวน
เอารวมแล้ว
ยินรวม
รวมเบิดบ้าน
อืม
กว้างหอมประมาณได้ของเฮกตาร์
โยมันก็กว่าแล้วมันหาเฮกตาร์6 เฮกตาร์
ดินโดมมันไหน
อืม
โอ้แล้วมาตั้งวัดใช่
จะมีดอนกันไหนบ่
ตั้งหิมทาง
ว่า ตัวนี้แหละมัน คือว่าลักตายหอบจืดกว้างๆใหญ่ๆอยู่ไหนฮะ นี่ ทางเขา
มันก็พอแล้วเอาให้ไปดูกันนะ มันมา เอาที่ลงในบ้านก่อนนะก่อน
อืมนั่นแหละให้ลงทางลง พอมันเคลียร์นั่นเคลียร์นี่มันแล้วมันก็ยังอันนั้น
เคแล้วจะก่อนจังเข้า
อืม
เนาะ เคแล้วมัน
เอา ถือว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือสมทบอย่างฉันอย่างที่มันก็สิเฮ็ดยากอะนะ
สบายใจเขา
มันต้องไปเคลียร์ไปหยัง
แล้วก่อน
เออมันเรียบร้อยเฮามันยัง เฮ็ดยังได้อะนะถ้าไม่มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่าแล้วมันยังบ่ได้
แม่ แต่ว่าเคน้ำแรกได้บ่เป็นหยังล่ะ
อืม แม่น
เข้ามาบัดนี้ นะ
มื้อนี้กินข้าวยังได้มื้อ
มันนี่บ่กินอยู่ผมต้มเขียดนะ
กินได้ไหมขายได้บ่นั่ง
ได้
กินตัวนี้ก่อนนะตัวนี้
ละ เนาะไอ้เคบ้านแล้วก่อนจังเข้ามาก็ได้แล้วแหละ เป็นว่าบ่ยากในบ้านเนาะ
แม่น
บัดนี้เคได้บัด นั้นเคเพิ่นเข้าก่อนมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น นั่นน่ะผู้เดียวสิยาก
แม่น
เนาะบ่จอย
แม่นมันต้องเคลียร์ กับแบบคือเห็น
มันแล้วก่อน
แม่น มีบ่อนหนึงที่ว่าคนนอกเคยไปถ่ายอยู่อู้วัดเพิ่นอยู่ในพีพิชาดอกเพิ่นก็ มาแต่ว่าเพิ่น แบบว่าอีหยังนะทางบ้านเขาบ่ให้อันนั้นนะ
บ้านว่าบ้านมาเฮ็ด
หมอเฮ็ด
แม่น
นั่นแหละส่วนหลายนั่นบ้านหมอเฮ็ด
มันบ่ให้เฮ็ดเพิ่นก็บ่อยู่แล้วเนาะมันก็คือว่าแหละ เฮาก็บ่จักสิเว้า <laughs> มันก็อยู่ที่กับเจ้าของบ้านเจ้าของเมืองเพิ่นแหละ
อ้าวของขึ้นกับบ้านเนาะกับปฏิประทานแล้วขึ้นกับบ้าน
โดย โดยเจ้าเจ้าเจ้า
หากออกมาใหม่อีกจัก ให้มันตั้งหลักตั้งฐานได้ก่อนนะ
อืม ให้มันตั้งแบบ แบบเป็นที่เป็นทางอ่ะนะ
ข้าวน้ำสับปากมาหนึ่งมาอย่างจะก้อนนะ
แบบว่า
เอามา2 คืน 3 คืนนี่แหละ2 คืนนี่แหละ
ยานอนอยู่หันเลยบ่
บ่
แน่
แบบ
เป็นยังมานอนอยู่หันเลย
ก็ได้นอนก็ได้หักยังบ่ทัน
หมอนี่คิดว่านะว่าสินั่นนี่ว่าโรงพยาบาลอะไรไปได้แล้วล่ะออกมาประจำโลด
นอนได้อยู่อันใดแต่ว่าเฮาก็ยังบ่อย่างนั้น
อืม
ผู้เดียวเนาะ
เลยยังแบบแต่นั่นอยู่เนาะ
กับหนึ่งมากับผู้เดียวแล้วก็เฮาก็ทำเฮาก็ยังบ่แก้บ่ยังแล้วก็หนึ่งมาก็มันบ่แม่นธรรมดาเนาะอยู่
แม่น
อัน
ซ่า
หมอบอกตั้งแต่บ่อนยาอยู่กับพิมพ์ซาไกลบ่
ซ้ำนี่แหละซ้ำมันทางเวโตเข้ามานี่แหละคอยเห็นเด้
บ่เป็นหยัง
ติดเลยเด้
บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้เฮ็ดของเขตเลย
บ่ได้อ้อมมาดอกแต่ว่า
เฮาอยู่แต่นี้ก่อนถ้าว่านั่นละหาบ่ออกมานอนนำเดี๋ยวก่อนว่าโอเคกันแล้วนะว่าไม่ไปได้เป็นหยัง
บอกวัดมาเลย
มาแล้ว
นี่แหละพี่น้องเลย ฮะรถไถอย่าพูดแท้ เปิดคลิปกันเพิ่นว่า โอ้กินน้ำหลวงพ่อก็ได้คือแซ่บ
สูบยากินก็
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่อยากออก ก็ไม่สูบยา
ขออนุญาตกินได้หลวงพ่อ
เอาโลดเอาโลดตามใจโลดน้ำมะพร้าว
โอ้แซ่บแซ่บ
กวดชิกเลย
เอ้าเนี่ยพอมาโน่นนี่
มาลินมาลินนะเพิ่น
ยังพอ
ว่านี่เลยเฮ็ดได้ทานหมอจังสิได้ลูกได้เมียมาอยู่นำมันเนาะ
อืม
อย่าเลย
นี่แหละพี่น้องไง
เอ้าสบายดีวัดทุกคน
สบายดี
อยู่ดีมีแฮงบ่บอสอยู่ดีมีแฮง
ไป
กินตัวนี้เด้อ
มาลินน้ำทัน
นี่ของกินข้าว
จอบเพิ่นยันเพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นเหงาเลย
เลย
เคยมาจอบเพิ่นเรื่อยๆเลย
โอ้ยมาขอกินกาแฟน้ำเพิ่นนี่แหละไม่ตู้ชอนี่มาได้เงินเลยหิวเลยไม่ตู้ชอคอกินกาแฟน้ำเพิ่นนี่เพิ่นให้เงิน12,000แล้วก็ไปซื้อโอ้มันจะให้
หลวงพ่อว่า
อันนอแน่
ใครที่แล้วหายไปแล้ว
บ่จอยใจดีลิบ่จอยจะได้หลวงพ่อ
หลวงพ่อ หลวงพ่อก็เงินยังบ่ทันหลายก็ว่า
บ่หลวงพ่อ
ว่าได
ตัวไหนเลขไทยงวดนี่
มื้อใดมันสิออก
มานี่เด้
คิดว่าหลวงพ่อนอนอยู่ตรงนั้นน่ะสิถามโอ้ย
ยังต้องบ่แต่ว่าได จานพันว่าบ่ได้
พันจ้ะ
แน่เพิ่นพันเป็นตาได้เงินได้
พันนี่โอ้ยมันพอดีมันพิเศษเกิน
เดี๋ยวว่าบ่ได้เนาะ
พอดีมันคนถือพอดีมูว่าเสกเกินจ้า
เอ็ดเอาไปอยู่ที่จานมาที่
เอ้าโอ้ยชี้มาได้ใช้ใช่นี่
ของหลวง
หลวงพ่อมาให้อีก
หลวงพ่อให้
นมพร้อม
นมพร้อม
เงินพร้อม
โอ้
อ๋อเดี๋ยวขอเบิ่งได้บ่นี่โอ้แบ่งกันดีกว่าต้องบ่ได้แบ่งกันจักดีบ่
มานี่ไปหันแล้วพอแก้วมานี่มานี่เปิดก็ให้ขนม
โอ้
ว่าคือบ่ลงมานอนลิ้นอยู่พี่
จะเอาหม้อใช้ต้มบัด
สิต้มหยังนี่นะ
ต้มน้ำชงกาแฟนี่
มหนึ่งอันนี้น่ะ
เออมีมาหนึ่งบ่
นี่น่ะเนาะ
เออเนี่ยเอาเนาะ
โดยโดยโดยว่าแต่ใครล่ะบ่บ่เหงามีคนมาเล่นน้ำลายบาทนะ
โอ้มันนี่พิชิตปลายคนเลยเด้มานี่เนาะ
สิไปคนใด
ถือว่ามีชีวิตชีวาแล้วในบ้านนี้
เอ้าอันนี้ได้ครับบ่จ้อยก็ได้กันบ่เลยนี่ใช้ขน้อยนะลุงพ่อโอ้ได้ได้ดิ
บ่เฮาตำรุดเออ
โอ้
บ่วัดก่อนหลวงพ่อ
ถวายทาน
เอาน้ำตัวนั้น
เป็นทานเนาะต้องเอา
ทาน
จะเอาน้ำใช้ต้ม
เบานี้
ทานไหน
บ่บด
ไปหันมาเอาหันไปหันใกล้หันไหมคนจะเอาไว้เลย
โชคมานอยู่ดีมีแฮง20,000ได้ใช้15นี่
เอาบ่แน่เด้เด้เด้โอ้ย
ไปรอบ่วัดตั้งกันนั้นหลวงพ่อนี่
หลอกเป็น
หลวงพ่อมาแล้วเพิ่นเคยอันแบ่งเงินประชาชนตัวนี้บ่
เออ
แจกกันได้
เออแล้วยังพอมี
ปัจจัยมาเนาะ
อันยังพอบ่มี
ปัจจัยมา
ยาแล้วเฮ็ดได้
แม่นถึกเลขนะมา
บ่ได้ถือ
อยากว่าถึกเลขกับจักเนาะยาเนาะ
ขนาดบ่ถึกเลขได้นี่เนาะ
เออบ่ถึกเลขคนยังแบ่งปันเนาะคันถึกเลขคนที่ก้อนนี่อยู่คนใจจะปอดเนาะอย่าพอ
คนใจบุญทานให้ไปเท่าใดแห่งได้เท่านั้นเนาะ
จังว่านี่เลย
ได้ไหนทานหลายได้หลายทานหน่อยได้หน่อย
สาธุ
ทานอะไรกลับไปเท่านั้น
หลวงพ่อ
เงินเฮงจากหลวงพ่อดิ
เงินเฮงจากหลวงพ่อโอ้บ่จ้อยลั่นไหมโอ้โทรศัพท์ข่อยตกซะงั้น
มันขาเจ้ามัน
บ่ได้เรื่องเนาะ
ตัวใหญ่นะเอาตัวใหญ่ใส่
ท่านหมออย่าเปิดหำออกมาเด้